สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายทุกคนและนักเรียนทุกคนนะคะมื้อนี้โอ้ใส่แต่งตัวสุดเชียงใหม่อย่างดีสุดสาวเหนือเว้าอีสานโกกๆนะคะ เอาโอ๊ย เอาขึ้นไปทางสร้างไปเตะขากล่องสกองอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องคอนเทนต์ง่ายๆเลยก็คือเรื่องการทรงผมค่ะ ซึ่งประกาศมาแล้วว่าให้เขาให้ไว้ผมทรงโอ้ทรงผมแบบยาวได้ ให้ผู้ชายไว้ผมยาวได้นะคะตามใจเลย แล้วผู้หญิงก็ไว้ไม่ใช่ไม่ใช่ตามใจหรอกไปดูประกาศเอาแล้วกัน ว่าเขาให้ไว้ยังไง แต่ว่าครูก็จะนักเรียนก็คงจะรู้ข่าวแล้วก็คงจะดีใจ happy กันเยอะมากเลย เรื่องการไว้ทรงผมไม่งั้น เดี๋ยววันนี้ครูจะลองโทรหาเด็กนักเรียนที่สอนนะคะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร มีความเห็นว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องทรงผมที่เขาประกาศมานี้ แต่ก่อนเลยเราต้องเนรมิตทรงผมของเราก่อนอ่าสวย แล้วเขาก็จะมัดชอบมัดผมแบบนี้นะคะ อ่าผมแบบเป็นลอนอย่างเงี้ยเนาะเป็นผู้หญิงอ่ะสวยๆอ่ะโอเค เราจะโทรไปหาคนแรกเลยลูกศิษย์สุดรักของเรานะคะอ่ะโทรไปแล้วนะหนึ่งสองสามอันนี้พักขนันนะคะ ไปเลย ผู้ชายโทรหาผู้ชาย คิดถึง หน้าบานยากเหมือนเลยพักขนัน
ครับผม
เธอว่ากูสวยไหมสวยแหละอ่ะ
สวยครับ
เธอเอ่อได้เห็นข่าวไหมค่อยประกาศไว้ผมยาวหน่อยเธอไปตัดผมทำไม
อยากลอง skinhead ครับ
อยากลอง skinhead เขาถามเขาบอกว่าให้ปล่อยไว้ผมยาวเธอรู้สึกอย่างไรบ้างเอาเล่าสิรู้สึกยังไงดีไหม
ดีใจครับ
ดีใจเหรอเธอจะไว้ผมยาวเหมือนที่ไอ้อ่าพิธีกรข่าวนั่นเหรอ
ใช่ครับ ผมจะไว้แบบนี้เลยอาจารย์
ไว้แบบไหน
เนี่ย
เออ ไว้แบบนี้ใช่ไหมแล้วเอามาตั้งไว้อย่างนี้เหรอ
ครับผม
แล้วเอาเอากระด้านหลังออกหมดอย่างนี้เหรอเธอไม่ไว้เหมือนครูเหรอเห็นไหมน่ะครูออกจะสวยนะ ไม่ไว้เหรอสรุปแล้วคือดีใจใช่ไหม
ดีใจครับดีใจ
ดีใจที่ได้ไว้ผมยาวเขาไม่ให้ไว้ถึงเปียหาปลานะแกเขาห้ามย้อมผมด้วยนะ
เขาบอกช้าไป
เหรอเออ
เขาบอกช้า
เขาบอกช้าไป แล้วเธอไปสมัครเรียนยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เอ้ยยาเรียนต่อที่นี่เหรอ
ครับผม
ต้องได้เจอกันอีกแล้วแหละ
คิดถึงพวกครูครับเลย
ว้าย กูจะอ้วกนะคะดีมากก็บอกว่าแปลว่าก็ดีใจใช่ไหมอะไรว่าไง
เจ้าข่าวเท็จหรือข่าวจริงไงครู
อะไรนะ
เอาเจ้าข่าวจริงข่าวปลอมอ่ะ
เอาข่าวจริงข่าวปลอมคืออะไรข่าวจริงคือ
ข่าวจริงคือไม่อยากเรียนข่าวข่าวปลอมคือแม่โดนแม่บังคับ
เอา เรียนไปเหอะ มันจะได้ประดับความรู้แค่ไม่เรียนเธอจะไปทำอะไรยะฉันถามเธอสิ
ขายยาครับ
ขายยานะคะขายยานั่นคือยาคูนะคะมันจะวิ่งเต้นมันจะเป็นเภสัชอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ขายยา
เภสัชกรครับ
มันจะเภสัชกรเหรอส่งยาอย่างนี้เหรอเราต้องเรียนเพื่อประดับความรู้นะลูกนะเราจะไปเป็นเภสัชแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ผมฉลาดอยู่แล้วอาจารย์
โอ้เบื่อมันจะเลย <laughs> เนี่ยผมเนี่ยก็ไปตัดก่อนเห็นไหมล่ะเขาบอกไม่ไม่ทันแล้วเห็นไหมสมน้ำหน้า
บอกเขาก็บอกอยู่บอกเขาบอกช้าไป
เออนั่นแหละเนาะตัวเองก็จะไว้ผมยาวเหมือนคุณใช่ไหมเปิดเทอมมาอย่าเห็นว่าไว้ผมยาวแบบสวยมาแบบนี้นะ สรุปแล้วดีใจใช่ไหมที่ได้ไว้ผมยาว
ดีใจครับ
เออดีใจเออบอกช้าเป็นนิดนึงเนาะดูสิคะนักเรียนของดิฉันตัดออกมาหมดแล้วโอเคครูขอบใจมากจ้ะเดี๋ยวครูโทรไปเล่นด้วยใหม่ บ๊ายบาย <laughs> ดูรอดูคลิปตัวเองใน YouTube นะ ไปละไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะคนนี้ก็จัดได้ว่าเด็ดอยู่วรเมธค่ะ
โอ้
<laughs> นี่เธอเธอไม่ต้องฟาวไว้ผมยาวก็ได้หญิง มึงดู
เอาบ่ได้ว่าไว้เด้นี่บ่ได้ตัดแหม
อ้าว อันความคิดเหตุจังไดได้ยินข่าวไปที่เขาให้ไว้ผู้ชายไว้ผมยาวน่ะลูก มึงเด้อ
เอา ก็ดีเลยเด้อล่ะสิได้ประหยัดเงินตัดผมแหม
เขาก็ไม่ได้ว่าให้ให้ไว้เซอะซาแบบนี้นะหญิงเบิ่งดูเราคือจะมันคือลิงเถอะเอา
โอ้เอา ไปร้านก็ต้องร้อยกว่าบาทพุ่นเนาะซื้อตัดผมหลายมื้อแหม
แล้วเธอจะตัดยังไงฉันถามเธอซิเธอยังไงเธอก็ต้องตัดเขาไม่ได้ให้ไว้เธอไว้ยาวตลอดไปชีวิตหล่อน เอามึง
เอาไม่รู้อะสิไม่รู้ว่าข่าวเขาออกยังไงอะเห็นนักข่าวเขาใส่อิหยัง
เขาเออนั่นหลานนะคะเขาบอกว่าให้ไว้ผู้ชายให้ไว้ผมยาวได้แต่ห้ามเกินตีนผมตีนผมน่ะครู่ก็ไปหาในอัน
อ่ะ
Google พุ่นเด้เพี่ยตีนผมก็คือตรงหลังหลังข้างหลังเพีย เออ
เออ
ห้ามไว้ข้างๆเนี่ยให้ไปหอดข้างหลังเหมือนที่นักข่าวเขาบอกเห็นไหมน่ะ
โอ้ยมันมาไว้ยังสั่นไก่โกนหัวซะต่อ
เธอ เธอได้เห็นกันนักข่าวที่เขาไปทำไหม
เห็นเห็น
แล้วเธอรู้สึกยังไง
ไม่เห็นไม่ได้เห็นจังใดดอก
เอาสู่มันกะงามกะหยางกะเฮ็ดไปโลดเปียงบ่ต้องปาผมเดี๋ยวคู่สิตัดให้เอาบ่
บอบอไปหยังจริงใจจะตัดเองว่ากันไกลหนีเอาโลด
อ่ะแต่สรุปแล้วรู้สึกยังไงที่เขาประกาศไว้ให้ไว้ผมยาวได้ผู้ชายและผู้หญิงนะอ่ะ
ตอนแรกตอนแรกที่เห็นนักข่าวที่มันใส่อ่าจังสีมาเนาะเอาคืองงเอาไก่ผู้ใส่ผมผมมันไว้ผมยาว
อ่า เออเออ
อ่าตอนแรกก็เออก็คือสีดีอะเนาะไว้ผมยาว
เออ
มันพ่อหันหลังมาทีละโอ้ยจักเป็นหยังดอก บ่กล้าไว้เด้อ
สรุปสรุปเลยเธอดีใจบ่ลูกสาวเอาที่ได้ไว้ผมยาว
บอขี้คร้านสระผม
โอ้ขี้อินี่ขี้ขานสุยางเมื่อกี้ก็บอกว่าขี้ขานตัดอินี่ก็บอกว่าขี้ขานสาโกนลูกโกนโกนสลาแล้วก็โกนออก
<laughs>
เป็นยังไงบ้างแล้วคิดถึงโรงเรียนไหมหยุดยาวขนาดนี้
คิดฮอดคิดฮอด
ดูปลอมมากค่ะคุณผู้ชมดูปลอมมากนะคะ
คิดถึง
คิดถึงใช่ไหมก็คิดถึงแหละ
เอาอีหลีอันนี้จากใจเลยอันนี้
ใช่ไหมมันเป็นเบื่อเบื่อเบื่อเนาะมันอยู่ห้องครูก็คิดถึงโรงเรียน
ได้
เห็นไหม
ใช่มันมันไม่มันไม่มีทากันนะเนาะ
เธอก็จะไว้ผมยาวเหมือนครูนี่นะเธอจะไว้ผมยาวเหมือนครูนี่นะเห็นไหมเนี่ย สวยนะ แต่เขาคงไม่ไว้ให้ไว้ยาวขนาดนี้หรอกแต่ว่าครูเป็นผู้หญิงไงมันก็ไว้ผมยาวได้แต่ครูต้องรวบมัดตึง
โอ้โห โอ้โหโอเคมันตึงนี่คือมันตึงมาก
สรุปแล้ว <laughs> สรุปสรุปแล้วคือโอเคใช่ไหมดีใจใช่ไหมว่าที่เขาให้ไว้ผมยาวอิสระใช่ไหม
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีนะที่เขาประกาศแบบนี้ออกมา
อ้าว สรุปแล้วก็คือทั้งดีใจทั้งเสียใจ
งง
เอองงจะงงทำไมแกก็ตัดทรงแกปกตินี่แหละเนี่ยทรงนี้ก็มาโรงเรียนได้
แหนทำกัน เออ
เนี่ยเห็นไหม
โอ้โหทรงนี้ไปโรงเรียนพอออกอะสิได้ย่ำหอยนั่นตัว
เอาเขาประกาศมาเป็นกฎ
แล้วทรงนี้ไปอ่ะ
ประกาศเป็นระเบียบกระทรวงแล้วว่าให้ไว้ผมยาวได้เขาก็เอาไว้ตามความเหมาะสมให้มันให้ดูตัดแล้วดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยเป็นนักเรียนอ่ะเนาะไม่ใช่เป็นคนแบบว่าเป็นเป็นอ่าเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่า เป็นอ่าคนแบบว่าไม่ได้ไม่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 ได้สระผมไม่ได้ตัดผมเป็นแบบเหมือนลิงอุลาอุตังอะไรอย่างเงี้ยนะแหม
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้สระอยู่
เออก็
เมื่อวานสองสามวันสี่ห้าวันสระทีหนึ่ง
เรียบแป๊บมาให้เรียบร้อยอย่าอย่าไปทำสีมาก็พอ
ไม่ทำหรอกสีนะเพราะว่าสีทาบ้านที่บ้านหมดใช้ไม่ได้
อ่ะ เออเออเออดีดีอีหลาคำแพงโอเคครูขอบใจมากลูกเดี๋ยวโทรโทรไปหาใหม่ขอบใจมากที่ให้คำแบบว่าแนะนำดีๆอุ๊ยทำไมผมไม่สวยจังเลยโอเคโอเค
เนี่ยเอา
บ๊ายบายคิดถึง
บ๊ายบาย
จ้า เสร็จไปอีกหนึ่งคนแล้วนะคะเมื่อกี้คือน้องวรเมธนะคะมสามจะขึ้นมสี่ไปต่อคนอื่นก่อนดีกว่านะคะว่าเขาจะไงอะมาที่เบียร์นะคะเบียร์มาดูเบียร์บ้าง เบียร์อันนี้มันมปลาย ฮัลโหล
ค่ะโอ้โหอาจารย์เปิดกล้องมาหนูก็ไม่ไหวละ โอ้ยน่าสนใจ
เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันถามเธอ
เดี๋ยว
ฉันถามเธอเบียร์
จบหน้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้อง
ทำหน้าตาดีๆก่อน
ไม่เขาไม่ได้โชว์หน้าหล่อนจ้ะเขาโชว์หน้าฉัน อุ๊ยมีความเปิดไฟให้ปรบมือรัวๆเบียร์กูถามเออเดี๋ยวอ๋อเธอเธอเป็นคนหนึ่งที่กูอยากจะสัมภาษณ์มากเพราะว่าเธอเป็นคนผู้หญิงเกือบน้อยคนมากในโรงเรียนเราที่ไว้ผมสั้น ใช่ไหม
ค่ะ
เออเออทำไมถึงไว้ผมสั้นอ่ะ
ค่ะ มันร้อนอ่ะอาจารย์
เออมันร้อนตอบมันนางงามมากมันร้อนเขามีนโยบายมาออกมาแล้วเป็นประกาศเป็นระเบียบมาแล้วว่าให้ไว้ผมยาวได้เธอมีความรู้สึกอย่างไรเล่า
ไว้
รู้สึกยังไงดีใจไหม
ก็ดีนะคะอาจารย์ไว้ผมยาวแต่ว่า
อืม
มันยังไง มันให้ถักเปียไหมคะอาจารย์
เออว่ะแต่เขาไม่ได้เขียนนะว่าให้ถักเปียหรือไม่ให้ถักเปียป่ะ
มัน เขาให้ปล่อยผมไหมอาจารย์
เขาให้มัดถ้าเป็นผู้หญิงน่ะเขาให้มัดรวบตึงถ้าถ้าเป็นผู้หญิงให้มัดรวบตึงใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นผมสั้นก็คือปล่อยได้เออ เธอต้องเลือกแล้วแหละว่าเธอจะไว้ผมยาวหรือไว้ผมสั้นเหมือนครูครูก็จะไว้ผม
ไว้ผมยาวค่ะ
อ้าวยาวใช่ไหมแล้วเธอไปตัดสั้นเพราะว่าเธอร้อนนี่นะมันคุ้มไหมเนี่ย
ใช่แล้วไม่ผมแล้วผมหนูหยิกด้วยไงแล้วหนูก็เลยตัดหนูก็เลยทำผมใหม่เลย
เออ
แบบนวดครีมอะไรอย่างนี้ให้มันใหม่หมดทั้งหัวไงอาจารย์
เออ อ่าเขาก็บอกอยู่นะว่าห้ามห้ามห้ามดัดห้ามทำสีเออ
ใช่ไม่ได้ทำเลย
ไม่ทำเลยใช่ไหม ก็คือ
ทำแค่นวดครีมเฉยๆค่ะให้มันผมมันนุ่ม
อ่า เออ
ยาวเลย
แล้วทีนี้ก็สรุปแล้วคือดีใจใช่ไหมที่เขาให้ไว้ได้
ก็ดีนะคะอาจารย์
ใช่ไหม
ก็ดี
มันต้องสวยแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> มันเป็นเหมือนแบบว่าการแบบสิทธิเสรีภาพของพวกเธอเนาะที่พวกเธอเรียกร้องกันมาเนิ่นนาน
อาจารย์หน้าหนูสดไปไหม
อุ้ยแต่หน้าเธอสวยนะเอาดีๆ
เหรอ
สรุปแล้วดีใจไม่ขายของเหรอวันเนี้ย ฮะ ไม่ขายของเหรอ
ขายขายค่ะ
เอาขายเธอจะว่างมานั่งเมาส์กับฉันเหรอ
มาเข้าห้องน้
โอ้โหขี้อยู่นั่นเองนะคะโอเคครูขอบใจมากที่รักสุดสวย
ำแล้วครูไปไหนต่อเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนต่อก็โทรหาคนนั้นคนนี้ต่อคือว่างทำเอ่อช่องดูสวยไหม เดี๋ยวจะจ้างเขา <laughs> เดี๋ยวจะให้เขาตัดต่อแล้วเนี่ย <laughs> โอเคขอบใจมากลูกที่รักเปิดเทอมเจอกัน
หนูฝากช่องหนูหน่อย
มีเหรอมีช่องเธอแล้วเหรอ
มีแต่ว่าหนูหนูยังไม่ค่อยได้ลง
อ้า ว ต้องลงไปเรื่อยๆแล้วลูกอ่ะนะคะเดี๋ยวโปรโมทช่องสีช่องอะไรเล่า ช่องตัวเองก็จะไม่จำชื่อไม่ได้เหรอหนูลูกสาวหนูต้องพักก่อน อ่ะกูไม่ต้องรู้ละว่าช่องหาอะไรละ ช่องอะไร
อะไรนะหนูลืม เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปิด
อะอย่างนี้ ทักมาละกันทักมาละกันเดี๋ยวจะมาติงช่องขึ้นให้โอเค
โอเคค่ะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น่ารักที่สุดนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะลูก หมดไปอีกนะคะน้องเบียร์ค่ะสาวมัธยมนะคะขึ้นจะขึ้นม ห้า เขาก็บอกว่าดีใจเออก็ดีแล้วกันก็จะได้เป็นอิสระแต่ตัวเองตัดสั้นงงอืมไปต่อคนอื่นเลยดีกว่าเนาะ อันนี้อันนี้ขอขำไว้ก่อนเลยเพราะว่ารอบนี้รอบที่สาม เฮ้ย
สวัสดีค่ะครู
ฉันว่าเธอน่ะมีอาถรรพ์กับกล้องฉันรอบที่สามแล้วเธอต้องพักตัวเองก่อนอันนี้รอบที่สามแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ผีมันดุค่ะผีมันดุ
เธอก็เกินไปคำถามเดิมกูเบื่อแล้วอ่ะมึงจะพูดอะไรก็พูดมาเถอะดีใจไหม
ดีใจค่ะดีใจดีใจมากคือไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
การแสดงอะเนาะวงการบันเทิง
ใช่ค่ะวงการบันเทิง
เออยังเอาอย่างนี้แล้วกันมันรอบที่สามแล้วเธอก็บอกว่าดีใจยังไงเธอก็ดีใจเหมือนเดิมครูก็ยังจะบอกว่าเออเธอเออก็ดีใจค่ะหนูใช่ไหมร้องเพลงให้เธอฟังหนึ่งเพลงสิ
หนูกลัวหนูดังอะครูเขิน
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวดังไม่มีอะไรมันเกินต้านกว่าเธออีกแล้วอ่ะเพลงหนึ่งเพลงสัก
ครู
สักหนึ่งสักหนึ่งเพลงสิคิดถึงเสียง
ได้ค่ะ
อ่ะ
เราจะทำตามสัญญา
อ่ะอันอันนี้เราไม่โอเคแล้วค่ะเราไปละเราพักแล้วค่ะแล้ว <laughs> อันนี้ค่ะโซเฟียของเรานะคะก็บอกว่าดียินดีด้วยแล้วก็โอเคด้วยใช่ไหมเออเพราะว่ารอบนี้มันเป็นรอบที่สามแล้วของการอัดคลิปนะคะแต่นางก็หลุดไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งสามคลิปค่ะยอมค่ะนางของนางแรงอ่ะเนาะเออเข้าใจนาง
ใช่ค่ะของนาง
เออโอเคก็ไม่มีอะไรมากอยากได้หน้าเฉยๆนี่แหละเพื่อว่าจะได้เรียกยอดวิวเพราะว่าคนก็รู้จักโซเฟียค่อนข้างที่จะเยอะและเป็นสาวป๊อปของโรงเรียน นะคะผู้ชายนี่กรี๊ดแบบกรี๊ดแบบกรี๊ดแบบดังมากกรี๊ดแบบว่าอีแซ่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้ว คนน้ำลายไหลเยอะมากไหลแบบทุยทุยอย่างนี้เลยอ่ะเออยอมคนนี้ค่ะ เต้นเก่ง พูดเก่ง
ได้เลย
ร้องเพลงเก่ง โดดเก่งเข้าเรียนก็สาย
ไม่ใช่
<laughs> คลิปนี้ต้องดังไปถึงคุณแม่
ไม่ใช่ค่ะ
คลิปนี้ต้องดังถึงผู้ปกครองของโซเฟียนะคะ
แม่หนูเห็นคลิปที่หนูร้องเพลงแล้วค่ะครูเขาเห็นเอง
จริงเหรอเขาไปเห็นที่ไหน
ใช่ค่ะ เขาเขาเห็นใน TikTok ค่ะเขาบอกนี่ใครอ่ะเขาบอกว่าไปทำอะไรที่โรงเรียนหนูว่าเอาไปแก้ศูนย์ เขาบอกเยอะไปเลยเยอะไปเลยเดี๋ยวหนูก็เลยร้องจัดให้เขาอีกเพลงหนึ่งร้องไป
เฮ้ยแปลว่าคุณแม่ก็ต้องดู TikTok ครูสิ
ใช่ค่ะแม่หนูติดตามครูด้วยค่ะ
อย่าลืมติดตามนะคะครูซาซ่ารามสองค่ะ จริงเหรออุ้ยคุณแม่น่ารักอะฝากบอกคุณแม่ด้วยว่าน่ารักรัก love ที่สุด
ได้ค่ะครู
อุ้ยเลิศดังคุณแม่ติดตามด้วยค่ะเอาสิคะครูชาช่าจะดังไปยังทั่วโลกแล้วนะคะตอนนี้ อย่าลืมดูคลิปตัวเองนะเนี่ยจะเอาลงแล้วนะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ให้พนักงานตัดต่อขอบขอบใจมากนะลูกครั้งที่สามแล้ว
ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บจ้า ครั้งที่สามยอมใจนางให้คำสัมภาษณ์เหมือนเดิมคือดีค่ะแค่อยากเอารูปหน้ามามาไม่ได้สวยอะไรมากเลยนะยอม เอาละค่ะคนนี้สาวฮอตนะคะบอกเลยว่าสวยมาก
อะไรอ่ะ
ทำไมทำไมโทรศัพท์ฉันค้างอ่ะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เธอทำอะไรหง
อะไรนะครู
ทำไมให้เห็นแต่คิ้วไม่เข้าใจที่เต้น TikTok นี่เอวล่อนเชียอย่ามาเมา <laughs> ลูกสาวสุดสวยของครูชาช่านะคะ หงกูมีอะไรจะ <laughs> กูเอาฟิกเจอร์ออกสิไออีฟิเตอร์ฟิเตอร์อันปากใหญ่ๆน่ะแค่ปกติก็น่ากลัวแล้วนะ
ไม่เอาหน้า ครูหน้าไม่สวย
หง เธอว่าครูไว้ผมยาวสวยไหม เหมือนผู้หญิงแหละเนาะเอาตรงๆโอ๊ย เอาตอบ ฉันเหมือนผู้หญิงไหม
สวยก็สวยแล้ว
เหมือนพม่ามากกว่า
ไม่ครูต้องรอแบบผมจริงๆอะไรอย่างนี้ ครูมาลองอย่างนี้มันดูไม่ออกหรอก
เอาตามตุ๊ดเด็กในสมัยก่อนไงเขาชอบเอาผ้ามาทำเป็นผมเธอไม่เคยได้อยู่ในช่วงนั้นเหรอ
แต่มันไม่เหมือนกันไงครู
<laughs> อ่าครูถามก่อนว่าเธอมีความรู้สึกอย่างไรที่เขาให้ไว้ผมยาวแล้วจ้า
อ้าวหนูก็ไว้อยู่แล้ว
อย่ามาถ้าไว้เกินหลังครูก็เธอก็รู้ว่าครูทำยังไง เธอก็โดนตัดมาฉันก็ตัดของเธออยู่หรือเปล่าวะ
หนูครูไม่ได้ตัดของหนูหนูไว้ยาว
เออ อ้าวแล้วถ้าเกิดเขาให้ไว้ผมยาวแล้วอ่ะเธอรู้สึกยังไงบ้างเรา
ก็รู้สึกดีใจนะครู
เฮ้ยดีใจใช่ไหมมันเป็นอิสระแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
คือรอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยจากโลกใบนี้ฉันพร้อมจะออกสู่โลกภายนอกอย่างนี้เหรอ
ใช่แบบอิสระอะครู
เอออิสระใช่ไหม ก็คือ
จริงๆผมอะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนเลยนะครู
เออ
ไว้ยังไงก็เรียนได้แบบนั้นเหมือนเดิม
อือหือจ้าจ้ามัวแต่เสยผมติดกิฟอยู่นั่นแหละไม่เกี่ยวเลยวันวันไม่ทำอะไรครูสอนอยู่เธอก็นั่งติดกิฟ
เอาครูแต่มันก็ต้องมัดผมให้เรียบร้อย
จ้าจ้าแล้วทำไมไม่มัดตอนช่วงที่มันไม่ได้เรียน
ไม่ครูแบบพัดลมมันเป่าไงแล้วแบบผมมันฟูมัน
คาบคาบชั้นทีไรเธอติดกิฟทุกคาบฉันงง
หน้าม้าไงครูหน้าม้ามันตก
อ๋อเขาเออไม่รู้ว่าเขาเอาไว้หน้ามาได้หรือเปล่านะบางทีหัวเด็กมันเถิกมากอ่ะเขาก็อยากเอาปิดเพื่อความมั่นใจของเขาถูกไหมเธอเธออยากไว้หน้ามาไหมเอาตรง
พัดลมมันตกอะ ไม่ค่ะ
ๆเอา เมื่อกี้
ครูมันไม่เหมาะกับหนูเพราะหนูเคยตัดแล้วมัน
โกนไหม โกนไหมโกนไหมเอาออกไปทั้งครึ่งเหมือนแมนจูอ่ะ
ไม่แต่แบบแต่แบบบางคนหัวเขาเถิกเขาก็แบบอยากตัดเนาะครูไม่ใช่แบบ
ใช่เขาถึงอยากตัดหน้ามาไว้ไงเพราะว่าเขาต้องสร้างบุคลิกภาพของเขาถูกไหมเขาถึงจะมั่นใจถูกไหมล่ะ คนเขาก็ไม่เข้าใจเรา อืม แต่สรุปแล้วก็คือดีใจใช่ไหมคะลูกสาว
ใช่ค่ะ
เอออยากจะเพิ่มเติมอะไรไหมคืออยากจะให้มีถักเปียได้มัดแกะหรือว่าเป็นแบบว่าปอยหวานตรงนี้แบบริมมานิดนึงดีไหม
อยากถักเปียนะครูอยากถักเปีย
อ๋ออยากถักเปียใช่ไหมเหมือนโรงเรียนเอกชนชื่อดังบางบางที่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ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 ก็ได้ก็ได้ก็ได้อยากถักเปียเพิ่มอ่ะเนาะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวเปิดเทอมมาปุ๊บกูทำร้านเป็นร้านอ่าชาช่าบาร์เบอร์รามสองเลย รับถักเปีย
ได้อยู่ทุกวันเลยครู
<laughs>
เพื่อน
มีเครื่องหนีบผมพร้อมนักเรียนครบเสร็จสรรพจบ ดีไหม
ดีครูดีมากไม่ ไม่เรียนเลยครู
โอเคฉันขอบใจเธอมากเดี๋ยวฉันจะเอาคลิปเธอลง YouTube แล้วนะ
ครูโทรหากี่คนแล้วเนี่ย
เป็นรอยไม่อยากจะเมาเลย
โอ้โห
ตัดต่อออกมาอยู่สามคน <laughs> หนึ่งในนั้นต้องมีหงตี้นะคะ
แบบหนูสวยอยู่แล้วก็ต้องมีหนู
โอ้โหเห็นแค่ครึ่งหน้าอย่างนี้ดูสิมันอยากจะเข้าอยู่ไหมโลกใบเนี้ย งงไหม ปากใหญ่เหรอ
ก็คือถ้าไม่ถ้าไม่มีหนูอะคลิปมันก็ไม่สวยครูแล้วก็มันก็ไม่ดังด้วย
อะไรนะ
บอกให้ ถ้าไม่มีหนูอะคลิปมันจะไม่สวยแล้วมันก็จะไม่ดัง
เออ อืมเออมันหน้ามันมันมันเกินเกินเบอร์มาก ได้ได้ลูกได้ <laughs> โอเค bye bye คิดถึงนะไว้เจอกันตอนเปิดเทอมอย่าลืมไปสมัครเรียนด้วย มันครูผมยาวมาก
โอเคค่ะหนูได้แล้วครูหนูได้แล้ว
ปักกิบก่อนอ๋ออ๋ออ๋อได้โควต้าแล้วโอเคโอเคไว้เจอกันตอนเปิดเรียนจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะจ้า
ลาบ๊ายบาย คนสวยของประจำโรงเรียนค่ะ เรื่องเยอะมากนางสาวคนนี้ อ่ะโอเคค่ะวันนี้ก็น่าจะอิ่มอกอิ่มใจนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบใน อี พี นี้นะคะเพราะว่าโอ้โหตั้งใจทำมาแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับเด็กนักเรียนเรื่องของจริงเรื่องระเบียบต่างๆก็คือมากมวลแหงนะคะแล้วก็ได้ได้ฟังแล้วว่าเด็กนักเรียนของแต่ละคนเนี่ยอยากไว้ผมยาวกันนะคะรวมไปถึงทัศนคติของครูก็โอเคได้ก็ไว้ได้แต่ว่าเราก็ต้องดูความเหมาะสมนะคะ ทิ้งท้ายเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงข้างล่างนี้นะคะอย่าลืมเลยติดตามคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปสคริปต์นะ ทิ้งข้อคิดให้กับนักเรียนด้วยว่าข้อหนึ่งอ่ะ ไม่มีอะไรที่ถูกและไม่มีอะไรที่ผิดนะคะเพราะมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะไม่เหมือนการเรียนคณิตศาสตร์เรียนอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองจะได้มีอะไรที่ถูกที่ผิดแต่มันจะมีแค่ความเหมาะกับไม่เหมาะสมนะคะให้นักเรียนพึงระวังตรงนี้ด้วยแล้วครูก็ขอ เอ่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากตัดผมไว้ผมยาวแล้วก็แบบเออมีแบบว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันว่าจะมีผมยาวสวยๆแล้วก็ขอให้การไว้ผมยาวของเธอเนี่ย เป็นการกระตุ้นให้เธอมาเรียนอยากเรียนแล้วก็มีความมั่นใจนะคะไม่ว่าจะมั่นใจในการเรียนหรือมั่นใจในการทำอะไรต่างๆก็อย่างที่ครูบอกค่ะไม่มีอะไรที่ผิดไม่มีอะไรที่ถูกแต่มีอะไรที่มีแค่เหมาะสมกับไม่เหมาะสมโอเควันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย